พ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
วอนหลวงพ่อรวยครับ ส่วนถ้าฟังล่ะ งวดที่ผ่านมานี่วอนหลวงพ่ออะไรนะครับ หรือว่าวอนไอ้อะไร ไอ้ไข่บ้างไอ้นั่นไอ้นี่เนาะอืมนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อได้บางครับเออบางคนก็เชื่อเชื่อบางคนบอกโอ๊ย ยังไงก็ได้ยังไงก็ดีอืมนะครับก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่า แต่ละความเชื่อก็อย่าไปรบหลู่กันแล้วกันนะครับเขาเชื่อเราไม่เชื่อก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะครับนั่นคือวอนหลวงพ่อรวยครับมนแคนแก่นคูน ยอมเอกราชสุวรรณภูมิหมอนขาดศาสตร์ผืนเก่าไผ่พงศธรนะครับเอาเข้าสู่ชั่วโมงที่สองกันนะครับแล้วก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาว โซเชียลด้วยทาง Face Live นะครับซึ่งตอนนี้ก็เบิ่งกันอยู่ ดูกันอยู่และก็ตอบคำถามกันอยู่ <laughs> ทางวิทยุนี่อาจจะยังไม่รู้เอ๊ะมีคำถามอะไร ทาง Face Live นะครับเป็นคำถามส่วนด้นดานี่ใครอยากจะพลุสวาทออกมาโดยไม่ตั้งใจไปตอบคำถามของป่าได้ใน Face Live นะจ๊ะ ส่วนทาง วิทยุเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสเพลงกันนะครับเอาฉะนั้น ปั๊บปะดับปะดับปิดนะครับ มาตอนนี้มาประกาศรายนามผู้ที่ถอดรหัสจังหวัดถูกต้องกันดีกว่ามีศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด สาม ห้าดุยดุยณพระประแดงนะครับสวัสดีครับป๋าปีนี้ได้ฟังป๋าจารการแล้วครับเน่พี่ณเนาะได้เจอกันแล้วเนาะ ยุพินชลบุรี ใส่มาแล้วนะจ๊ะยุพินจ๋านะครับตัวใหญ่จ้ะ <laughs> ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง สาม หก สี่ดุยดุยนะครับน้องบุ๋มบางละมุงนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอย่าฟังวอนหลวงพ่อรวยก็ได้ฟังไปแล้วนะจ๊ะบุ๋มจ๋า นาเมืองนนท์นะครับศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ดุยดุยปั๊บปั๊บปะดับปะดัดปิดนะครับ วันนานนทบุรีออสอุยหุยหล่อขนาดเนี้ยยุ้ยยังไม่รักโธ นางสาร <laughs> ยุ้ยทำไมไม่รักออสอุยหุยล่ะอืมนะครับนั่นคือชื่อเขานะนะครับสี่เก้าศูนย์เอาไม่ใช่ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ดุยดุย โจ๊บผักซิ่งนะครับน้องทิพย์ ปั๊บปั๊บบ่าวน่านนะครับติดตะดิดตะดิดปิดนะครับแล้วก็มี ไอดินกรุงเทพเนี่ยที่เพิ่งจะประฝีปากกระป๋าในช่วงหน้าใหม่ไปสุขจิตชลบุรีลูกปลาขอนแก่นปลานีอุตรดิตถ์ตุ๊กตาขอนแก่นพี่ถุงเงินกำแพงเพชรพี่สมพรชลบุรีอาจารย์โดราชบุรีนะครับ แม่น้องเบสอยู่ลพบุรีเว้ยแม่น้องเบสสัญญาณชัดไหมจ๊ะบอสพิษณุโลกพี่สราวุธสมุทรสงครามพี่วินัยอุดรธานีพี่หยกจากจันทบุรีพี่วรรณานนทราชบุรีนะครับอัมพลพิษณุโลกเจี๊ยบสงขลาพี่ฉัตรชัยสุราษฎร์ธานีลุงพลเว้ยลุงพล เตาง่อยไม่ใช่ลุงพลสุพรรณบุรีมุมหนึ่งนครสวรรค์แล้วก็พี่น้อยจากพิษณุโลกอปรบมือ นี่คือผู้เก่งที่สามารถถอดรหัสได้นะครับ เอ่อเมืองไม่มีแล้วเออเมืองไม่มีแล้วก็คือเวลาที่เราเขียนพอเขียนผิดปุ๊บเราก็ใช้อะไรยังลบลบ ถ้าเป็นปากกาเราก็ใช้ลิควิดเนาะเออลบไปแป๊บก็คือ ก็คือเราลบนั่นเองพอลบแล้วปุ๊บมันก็ไม่มีแล้วไงถ้าฟังมันหายไปแล้วเออฉะนั้นมันก็คือเมือง ลบเอ่อลบบุรี เมืองก็คือบุรีลบไปแล้วก็คือลบบุรี <laughs> นั่นก็คือลบบุรี <laughs> อ๋อถ้าฟังครับมันเป็น คำถามนะเป็นการถอดรหัส เชิงสร้างสรรค์ถ้าฟัง <laughs> ฝึกสมองประลองปัญญาด้านเบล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 บลัมนะครับฉะนั้น ก็เรียกว่าต้องใช้สมองด้านนี้ด้วยทั้งเหตุผลแล้วก็จินตนาการนะถ้าฟังเรามาใช้จินตนาการให้เยอะหน่อยดีกว่าในช่วงเวลาป่านะครับเอาส่วนคำขวัญประจำจังหวัดลพบุรีครับวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปรางสามยอดลือเรื่องเมืองแผ่นดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกลิกกล้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์นี่ มีพี่น้องชาวลพบุรีฟังกันอยู่ด้วยนะจ๊ะ เอาส่วนรหัสเพลงครับสำหรับพี่น้องทางวิทยุเออนะครับถอดให้ได้ท้ายเพลงคือเพลงอะไรส่วนทาง เอส เอ็ม เอส เอ้ยไม่ใช่ทาง Face Live จะลองถอดดูก็ได้นะดูซิว่าใครจะถอดได้บ้างพร้อมแล้วอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม อันนั้นเพลงอะไรจ๊ะ สี่สองสองหนึ่งเก้าสี่ห้า และศูนย์สองสี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสามถึงสี่ ส่วนแฟนรายการทางวิทยุอยากจะรู้ว่าป๋าถังก็ถามโซนโดนด่าอะไรกับพี่น้องชาวเฟซไลฟ์เข้าไปชม
นี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนยอกย้อนกันตีปน กลิ้งกลอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญโอ้เหล่าจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานา เอามา
อย่าด่วนใจดำ
ทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือนอ่ะสวัสดี
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน
นี่
ฉันมีพื้นดินเหมือนดัง
โชว์สเต็ปซะหน่อย พื้นเรือนนะครับอ่ะมาดูซิว่าใครที่สามารถตอบได้
สุขใจ
นี่คำถามโซนดาลิขสิทธิ์เฉพาะทางเฟซไลฟ์เท่านั้นนะ
ใจของพวก
ทางวิทยุเขาไม่รู้เลยนะเออดูซิว่าใครตอบได้สวัสดีครับป๋าหนุ่ม
ที่อยู่กับ
แต่ชื่อนะคะนางมารสีคอนเนาะ <laughs> บัวขาว
ใครซื้อ
บัวขาวเดี๋ยวนางมารสีคอนอยู่อย่างนี้นะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบัวขาวเดี๋ยว อ่าน้องแอปเปิลตราดนะครับสวัสดีครับคุณดีเจคนหล่อน่ารักเออเนี่ยน่ารักเออยาย่ายาย่า ถ้าน่ารักป่าจะเรียกยาย่า ถ้าหน้าโดนป่าจะเรียกบัวขาว น้องพาบอกพลอยนะครับชอบชอบแอปเปิลตราดนะครับวันนี้รวยไหมครับอ๋อทุกคนอ๋อถามทุกคนเนาะป๋าไม่ได้ตรวจนะถ้าฟังคือ ป๋าอาจจะรวยก็ได้นะถ้าฟังนะกล้องไหนวะดา ลืม <laughs> เออ ป๋าจะรวยก็ได้นะเออเพราะป๋ายังไม่ได้ตรวจฉะนั้นเนี่ยใครที่ตรวจแล้ว ไม่ถูก หน้าหงอยเนี่ยอย่าเพิ่งเรียกป๋าเข้าเข้ากลุ่มเข้าใจป่ะ เรายังไม่เข้าเข้ากลุ่มเดียวกันเพราะป๋ายังไม่ได้ตรวจเออไอ ไอ สวัสดีพี่เกรงไกรเออ เอฟ ซี โอ้ยขอบคุณมากเป็น เอฟ ซี นะจ่ายค่าสมาชิกไหมเนี่ย เลขออกอะไรหนอ ไม่รู้ยังไม่ได้ดู ถ้าเพื่อนรถเสียเข้าซื้อน้ำแข็งใส่น้ำหวานอร่อยๆเพื่อนสิคะจะได้ใจเย็นๆ <laughs> เออ มันก็จริงอะนะแต่ว่าอย่าลืมนะจ๊ะมันคือคำถามส้วนด้นด่าอืมนะครับ เบิ่งคาทวิทยุเสียงป๋าหล่อมากค่ะอืมนะครับ ตอบไม่ถูกรอตอบเพลงอ่าได้จ้ะเดี๋ยวตอบสิเพลงอะไรนะครับ ถูกกินตามเคยเลยคุณน้อง <laughs> โทนั่งสาร เคยได้ฟังเสียงตอนดึกๆแต่มาวันนี้ได้เห็นหน้าตาจริงๆแล้วอ๋อสีเงินสีเมืองอ๋อ นะดึกๆลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเตะปลั๊กวิทยุขึ้นมาเนาะเออก็ได้ยินเสียงอุ้ยกาอ๋อไม่คือสปอตนี่หว่า <laughs> ลืม
ไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา
ลืมไม่มีสปอต ว้าวตึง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  ตึง เดี๋ยวก่อนนะระวังตั้งเพลงก่อนนะ
ซื้อเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดินเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ
อ่ะ เอ่อ
มื้อนี้พอขอลาไปงานแต่ง
พ่อคือเสียงหล่อแท้โอ้ยมอลลีปากหวานนะเจ้านะครับ
ก็เลยตั้งใจไม่หยุดเรียนหยุดสอน
สวัสดีครับป๋าหนุ่มนะเด็กนะครับสิปภาสวัสดีครับผม
จังแม่นดีใจไปแส
สวัสดีครับพี่บัว โดมเหมือนเดิมนะวันนี้ซื้อศูนย์หกศูนย์อุ้ยคุ้นคุ้น
สอน มื้อนี้สิคอนกับตาลงทง
<laughs> รู้สึกเลขมันคุ้นคุ้น
ไปหาคนผู้อยู่ฟ้าคู่ฟ้าเอามาปน
ป่าก็ศูนย์หกมั้ย ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ อ่าน้องแอนคนสวยมาแล้วโอ้ยแอนจ๋านะครับ
อายได้กินนำกันคนไทยดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอย
อ่าปั๊บปั๊บ อ่าปั๊บปั๊บ นี่ถ้าฟังคำถามเนี่ยมัน
แน่
มันเป็นคำถามโซนโดนด่านะ เพื่อนรถเสียหน้าเซเว่นเราควรเข้าเซเว่นไปซื้ออะไรเพื่อช่วยเพื่อน
ปูนี่ปี ปูนี่อีปีอีปี
เออ
ปี
อย่าลืมว่าคำถามโซนด่าไปซื้อน้ำให้มันกินเพื่อใจเย็นๆเนี่ยมันก็
มักอายมาเอาอีปีอีปี แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
คำตอบมันก็เบเบ เบเบ ลองนึกดู
ปูนี่ปีปีอี
อ่าสวัสดีคุณราตรีจากอุบลสัญญาชัดเจนไหมครับ อ่ามาทักวันแรกครับขอบพระคุณมากนะครับเนี่ยยินดีนะครับ อ่าปั๊บปั๊บปั๊บอืม
ตาย
อ่าเปานี่ขอหล่อนะขอบอก ต้องขอบพระคุณเอ่ออุปถัมภ์ค้ำชูจากแฟนรายการด้วยเสื้อตัวนี้ <laughs> ถึงจะใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าก็ ทำให้ถ้าบางนั้นชมมาได้
คือเข้าโรงเรียนข่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ
พี่รามรักมาดูป่าคนไม่หล่อเหรอคะ
แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี
<laughs> นางมารอย่าไปไหนนะ อ่าหลังสวน
อีแม่ตั้งให้ย้อนตัวดำ
หลังสวนมาคู่กันเลยบัวขาวกับหลังสวนเดี๋ยว
อินเดีย
เดี๋ยวจะไปไหนนะนางมารนี่ครับ ฟังยันหว่างค่ะขอบพระคุณมากจ้ะ
มื้อนี้ผอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
เต้นจนพุงกระจายค่ะ
ก็เลยตั้งใจได้หยุดเรียนหยุดสอน
<laughs> อย่าสิไขมันจะเป็น เหลวหรือไง
จังแม่นดีใจพิเศษสะออน
ป่าเต้นโชว์เลย อย่าสินี่ เมื่อก่อนตอนป่าวัยรุ่นนี่คืออยู่บนลำโพงนะจ๊ะขอประทานโทษ
มื้อนี้สิขนกะตาลงทง
อยู่บนลำโพงนะไล่ก็ไม่ลงนะนะครับ
ไปหาคนกู้อยู่ฟากผู้ฟังเอามาปนให้อายได้กินนำ
อ่าปั๊บปั๊บ อ่าอรุณตอบมาใช่เปล่าอรุณเนี่ย
ไป ดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ก็ตอบว่าอกหักซ้ำบ่อยๆใช่ป่ะใช่ป่ะ
อายจ๋า มาซอยปีแน่
สวัสดีครับเจนุ่มเนี่ย
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
อ่าปั๊บปั๊บ อ่าตัดตัดขอให้รวยนะครับเอาขอบพระคุณมากจ้านะครับ
ปูนี่อีปีอี
อ่าคนที่บอดถูกฮักเปิดไปแล้วจ้านะครับ
ปี
อ่าปั๊บปั๊บ
หลายปูนี่อีปี
กนกวันเนอะขอบพระคุณมากนะครับ
เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่
อืมปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดฟังทั้งคืนตื่นมาก็ได้ยินเสียงเว้ยโอ้โหพี่สีเงินแปลว่าไม่เคยปิดเลยโทรนั่งสายวิทยุเนาะนะครับ
ตายย้อนว่าปูนี่ปี
วันนี้แต่งตัวหล่อนนะคะ <laughs> แหมไม่อยากยืนเลย <laughs> สวัสดีครับบ่าทักทายค่ะ ครั้งแรกค่ะชอบฟังดีเจจากรายการสนุกมิเบื่อขอบพระคุณมากจ้ะ ฟังวิทยุออนไลน์ทุกวันวันนี้ได้เห็นหน้าเล้าเล้าเล้า
ไปหาคนกู้อยู่ฟากผู้ฟังเอามาปน
อ่าปั๊บปั๊บโอ้นี่ไม่มีใครตอบได้เลยเนี่ย
ให้อายได้กินนำกันคนไปดๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เออ อ่ารบกีวนถ้าฟังแชร์กันด้วยนะ <coughs> ช่วงส่งแชร์ต่อ
อายจ๋ามาซอยพี่แน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
นี่ เจตายโปเจปูนีปี
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
อ่า สวัสดีคุณรามรักโอเค ป๋าหนุ่มชุดชั้นในเพลงของป๋าใช้ตะขอหรือซิปหรือยังยืดไม่เคยถอดเพลง ถนัดแต่ถอดของเมีย <laughs> ฟาร์มเห็ดฟางแหมถ้าจะขอดูคลิปนี้ถือว่าเป็นการละลาบล้วงแฟนรายการไหมจ๊ะ <laughs> จะบ้าแล้ว <laughs> ว่าโชว์การถอดทำไมล่ะท่านนี้
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
สิบแปดปีแล้วจ้า
สงสัยน้องแอนนอนฟังทั้งคืนเลยโอเคนะครับอ้าวบ้ายให้หน่อยดึง เพื่อนรถเสียหน้าเซเว่นเราควรเข้าเซเว่นไปซื้ออะไรเพื่อช่วยเพื่อน รถเสียนะวังครับ <coughs> ในเซเว่นเนี่ยมีขายอยู่อย่างหนึ่ง ในเมื่อรถมันเสียเนี่ย เราก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆมันดิ เออ มันคืออะไรนะฟัง <laughs> รถเสีย เออ เราก็ต้องไปซื้ออะไรในเซเว่นแบบ ให้มันไงนั่นแหละนะเออลองนึกดู
อายไปหาบ่ได้ก็ย้อนว่าไฟนั้นมา เอารถไปเสี่ยงก่อนหน้าค้างมาเสียงวด เศรษฐกิจบ่ดีชีวิตเลยเจ็บปวด ค่างวดรถบ่จ่ายเขา
ฮักอ้ายก็ฮักคือเก่า แต่ข้าเอารถหนีไฟแนนซ์เจ้าก็ยังเป็นแฟนของอ้ายแค่บ่ได้ไปหา ไฟแนนซ์มาอ้ายเลยไปหาบ่ได้ขอเลื่อนนัดไปแฟนอ้ายบ่ต้องเศร้าข้างมาสี่งวดเขาตามยึดแต่เศร้าความฮักของเฮาต้องอับเฉาเพราะไฟนั้น ฮักก็ยังมันแกน
สิบแปดปี
คือเก่า
ลูกทุ่งเน็ต
แค่ฮักเขาติดไฟ แนน แฟนของอายเจ้าเห็นใจไฟนั้นมายองสายตามองบ่กล้าออกบ้านย้อนมันย่านเขาเห็นใจเย็นๆในเด้อคุณไฟนั้นไฟนั้นแฟนก็บ่ได้ไปจอยขาอ่อนไว้ซอยปากซอยเจ้าดักไว้โปรดจงเห็นใจแน่ไฟนั้นนัดกินเนอแฟนก็ออกไปบ่ได้โปรดจงเห็นใจ แน่ไฟ นั้น
ไฟแนนมาอายเลยไปหา
บ่ได้
ขอเลื่อน
นัดไป
แฟนอาย
ก็เซเว่น
และข้างมาสี่งวดเขาตามยึดแต่เศร้า
ฮะ เอ่อ เอ้า เร็วใครยังไม่รู้เดี๋ยวดูซิได้ฟังตอบถูกยัง
เอาต้องอับเฉาเพราะไฟ
เต้เต้โอเดโอ อ่าไม่ได้ฟังนานแล้วป่าคิดถึงโอเล็กทวีวัฒนาโอ้คุณเล็กใช่ไม่เห็นชื่อนาน อ่าปั๊บปั๊บอืม
ติดไฟ
สวัสดีครับปันโดมสวัสดีจากสัญชัยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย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 แหม มาแล้วไม่เสียเที่ยวนะเล็กนะเออเล็กเก่งว่ะ เอออ้าวคำตอบคือ เอ่อ เพื่อนอ่าเพื่อรถเสียหน้าเซเว่นเราควรเข้าเซเว่นไปซื้ออะไรเพื่อช่วยเพื่อนในเมื่อเพื่อนมันรถเสียเราก็ต้องเข้าเซเว่นไปซื้ออะไรรถดีได้บ้างครับเราเข้าไปซื้อรถดีเพื่อช่วยเพื่อนมันใช่ไหมล่ะรถมันเสียเราก็ต้อง ช่วยเพื่อนด้วยการซื้อรถดีให้มันโอเคนะเออก็เก่งมากเลย วิ อ้าวส่วนอ่ารหัสอันนี้กุ้งกิ๊กก็ตอบถูกเออนะครับแดดมันจะกระเซมก็ถูกราตรีสีสมัยก็ถูก เออปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าพอดูแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเค ขอบคุณมากนะส่วนคำรหัสเพลงไปฟังต่อในวิทยุแล้วกันนะว่าเพลงอะไรนะจ๊ะเอออ้าวขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่การไลฟ์สดในวันจันทร์หน้าเออยังไงดูแลสุขภาพนะระวังนะ โควิด สิบเก้า มันค่อยๆเริ่มควบคุมได้แล้วเดี๋ยวกุมภานี้เราก็ฉีดวัคซีนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ อดทนอีกนิดนึงนะครับอ้าววันนี้ลาเท่านี้จ้ะสวัสดีครับผม
ของเฮาต้องอับเฉาเพราะไฟแน่น หักก็ยังมันแกน คือเก่า